อะไรนะวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือจอมมารเบลมอนเนอไอหมอนี่บ้าไปแล้วหรือยังไงเออใช่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเผ่าปีศาจแต่ว่าการเคารพกฎพื้นฐานเนี่ยมันก็คือพื้นฐานของพื้นฐานไม่ใช่ได้ยังไงเกินเออถ้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องถูกคัดออกโอ้ช่างน่าสมเพชเสียจริงนี่แต่บ้าบ้าไปแล้วหรือยังไงกันคิดว่าตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจเหมือนกับจอมมารแล้วจะสามารถพูดจาไร้สาระแบบนี้ได้เหรอหืมน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยนายตั้งใจที่จะตอบให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้สินะปีศาจน้อยทำไมมาถึงได้ตอบคำถามแบบนั้นกันล่ะเนี่ยไอ้หมอนี่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันน่าจะรู้วิธีตอบให้สอบผ่านนี่นาคำตอบนี้อืมเมื่อตะกี้นี้ฉันได้เจอคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงได้ใช้เวทมนต์ในขั้นตอนที่แค่ถามคำถามประมาณว่าจอมาเนี่ยมาจับไตได้นะครับว่าทำไมน้องเทเรซ่าถึงได้ใช้เวทมนต์กับเพียงแค่บทตอบคำถามเท่านั้นเองนั่นหมายความว่านอกจากการตอบคำถามแล้วเวทมนต์จะต้องมีบทบาทพิเศษในขั้นตอนนี้ด้วยและฉันก็ได้เห็นตำแหน่งของเวทมนต์ล่องหนที่เธอคนนั้นใช้ในตอนทำงานอยู่นั่นก็คือบนหัวของรูปปั้นในบททดสอบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้พลังเวทมนต์ในการต่อสู้ถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรสิ่งที่เราต้องทำคือการใช้เวทมนต์เพื่อป้องกันความผันผวนของพลังเวทในร่างกายของตัวเราก็เท่านั้นอะไรกันฉันไม่ได้โกหกนะพลังเวทมนต์จะผันผวนเพราะว่าคำตอบขาดความเชื่อมั่นหรือพูดโกหกที่ขัดแย้งกับสิ่งที่อยู่ในใจเทเรซ่าได้ใช้เวทมนต์กับส่วนหัวของรูปปั้นเพื่อทำให้มันไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังเวทในตัวเธอด้วยวิธีนี้ถึงแม้ว่าคำตอบจะมั่วซั่วตัวเหลงเธอก็จะสามารถหลอกรูปปั้นนั้นได้ว่าเธอพูดความจริงเปียเปียจอมมารกูใช้พลังเวทบ้างมาถึงตาที่ฉันจะต้องสอบผ่านบ้างแล้วคำตอบนั้นฮะเวทมนต์ของฉันถูกขัดขวางใครกันพลังมันมาจากทางนี้ฉันเคยพูดกับแกไว้แล้วนะไอ้เผ่าปีศาจว่ารอบนั้นเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นคำตอบของแกผิดแกกล้าดียังไงมาพูดต่อหน้าฉันด้วยคำโกหกจงรับโทษไปซะไอ้ปีศาจเฮ้ยเฮ้ยวิญญาณผู้กล้าออกมาแล้วเออเฮ้ยตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ามังงะบทนี้ก็ไม่มีบทพากย์นะเราจะได้เห็นเกาะผู้กล้ามีรูรอยแตกบนหน้าอกนี่นั่นนายเลยเย้ วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะมาเป็นขายไปไม่ได้นอกจากผู้กล้าแอเรียโรเซ่อยู่แล้วเว้ยจึกนี่เนี่ยหยุดได้นิ้วเดียวหนึ่งร้อยครั้งนายยังจำได้หรือเปล่าหนึ่งร้อยครั้งเหรอนี่แกแกรู้จักคำนี้ได้ยังไงถ้านายยังจำคำนี้ได้นายก็น่าจะรู้ว่าใครกันแน่คือวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ไปไปไม่ได้วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะไม่มีทางไปเผ่าพันธุ์ปีศาจเด็ดขาดสงสัยจะต้องให้ฉันช่วยรำลึกความหลังให้สินะ เมื่อห้าสิบปีก่อนเฮ้อฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกจะต้องตายทำไมยังถึงทำอะไรบ้าบินแบบนี้อีกล่ะเนี่ยเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆการใช้ชีวิตเป็นจอมมารมันง่ายเกินไปแล้วทั้งน่าเบื่อและก็จืดชืดและนี่พวกมันจะมากันอีกกี่คนกันละเนี่ยอ๋อจริงด้วยสิถ้าเกิดใช้วิธีนั้นเลยก็บางทีพวกมันอาจจะต้องถอดใจไปเองก็ได้เฮ้ยข้าคือผู้กล้ามอตันวันนี้ข้าจะขอทำตามคำสั่งจากราชอาณาจักรมาขอจัดการจอมมารปีศาจผู้ชั่วร้ายเบลมอนที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติการแกจงออกมายอมรับความตายเสียฮะนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะมีจดหมายแปะอยู่บนประตูจ้าประกาศจงมาต่อสู้กับข้าหนึ่งร้อยครั้งข้ากำลังรอเจ้าอยู่น้อยแน่ไอ้ปีศาจนี่มันเห็นผู้กล้าเป็นตัวอะไรกันน้อยแน่ไอ้ปีศาจฉันมาเอาชีวิตแกแล้วเว้ยเฮ้ในที่สุดก็มาแล้วเหรอผู้กล้าถ้าเกิดเจ้าเดี๋ยวต่อสู้กับข้าครบหนึ่งร้อยครั้งข้าขอสัญญาเลยว่าเจ้าจะได้ออกไปจากปราสาทจอมมารอย่างมีชีวิตทำเป็นปากดีไปเถอะเมื่อถึงร้อยครั้งฉันก็ฆ่าแกได้แล้วเว้ยงั้นถ้าเกิดครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วแกยังจะฆ่าฉันไม่ได้เหรอถ้าแบบนั้นแล้วก็ฉันจะขอยอมรับเลยว่าแกคือวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและฉันจะขอยอมทิ้งตำแหน่งผู้กล้านี้ทิ้งไปยอดเยี่ยมถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนั้นเลยฟิว ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผู้กล้านี่มันเร็วมากเออ รอบที่หนึ่งจบลงแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมผีโอ้ย <laughs> นี่ก็รอบที่สองแล้วนะเมื่อตะกี้นี่ฉันเผลอมือไม่นิดนึงเอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมโอ้ย นี่ก็รอบที่สามแล้วนะผู้กล้าคือแม่งไอ้ฉันหิวข้าวนะเดี๋ยวขอกลับบ้านไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาใหม่นี่ฉันขอถามหน่อยเถอะว่าทำไมท่าล้มของนายแต่ละรอบมันถึงได้เหมือนกันหมดเลยล่ะเนี่ยถามแล้วฉันจะไปถามใครฟะเนี่ยแกลองไปถามคนวาดเรื่องนี้ดูสิว่าว่าทำไมวาดให้ฉันเนี่ยล้มท่าเดิมรอบที่สี่อ่ารอบที่ห้าโอ้ รอบที่หกอะฮือรอบที่เจ็ดอะฮือไอ้เหี้ยพ่อเออฮือฮู้ฮู้รอบที่เก้าสิบเก้าโอ้ยชุดเกราะกูพังหมดแล้วเออเมื่อกี้คือเสื้อผ้าของฉันมันค่อนข้างจะเกะกะนะอีอะเอาไหมนี่จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วรอบที่หนึ่งร้อยเพลง อะฮือเขาอ่อนเลยฉันฉันแพ้แล้วอืมถ้าแบบนั้นล่ะก็ก็ถึงเวลาที่นายจะต้องทำตามสัญญาของตัวเองแล้วโถ่เว้ยอย่าคิดเพียงแค่ว่าชนะฉันได้แล้วแกจะเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแกมันเป็นจอมมารที่โหดเหี้ยมและน่ารังเกียจที่สุดมันจะกลายเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ยังไง ฮะอะไรกันเนี่ยไอ้พวกเด็กกระโปโลสมัยนี้นิสัยเป็นแบบนี้กันหมดแล้วได้ยังไงมารยาทไม่มีเลยเว้ยแกมันเป็นจอมมารเป็นจอมมารที่น่ารังเกียจไม่จำเป็นต้องมีมารยาทอะไรกับแกทั้งนั้นแกจะรออะไรอยู่ฆ่าฉันสิฆ่าฉันเลยเฮ้ยจงไปซะเถอะอะไรอะไรกันนี่แกคิดจะปล่อยฉันไปนี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ใช่ปีศาจที่โหดเหี้ยมและไร้ความปราณีที่สุดในตำนานและบันทึกโบราณที่มีไว้หรอกเหรอข้าเคยพูดแล้วว่าจะปล่อยให้เจ้าออกไปอย่างมีชีวิตเออในฐานะนักรบการกลับไปโดยที่ภารกิจไม่สำเร็จนับว่าเป็นความน่าอับอายเป็นการทรยศต่อตระกูลทั้งหมดของข้าข้าต้องทำให้สำเร็จข้าจะต้องฆ่ามันให้ได้แกมันไอ้โง่เป็นไอ้แกไอ้โรคจิตไอ้บ้ากามไอ้ขี้แพ้ไอ้เซสวะแต่จริงแกก็มาฆ่าฉันสิเว้ยไม่ต้องมายั่วโมโหข้าหรอกข้าสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ฆ่าเจ้าและข้าก็จะรักษาสัญญามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไอ้หมอนี่ไม่ใช่จอมมารที่โหดเหี้ยมและไร้ยางอายที่สุดเหรอให้ตายเถอะเออ นั่นมึงทำบ้าอะไรเนี่ยข้าอุตส่าห์ไว้ชีวิตเจ้าแล้วไฉนเจ้าถึงยังอยากจะฆ่าตัวตายอีกมีเพียงแค่ความตายเท่านั้นที่จะทำให้ข้าละทิ้งเกียรติยศของนักรบไปได้และมันก็มีเพียงแค่การละทิ้งเกียรติยศของนักรบเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะสามารถพูดคำคำนั้นได้ว่าชายที่ชื่อว่าเบลมอนนั่นก็คือวีรบุรุษปริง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 ใช่ฉันน่ะเป็นคนยอมรับไปแล้วว่าจอมมารเบลมอนคือวีรบุรุษตัวจริงสมกับเป็นนักรบเป็นผู้กล้าที่ซื่อสัตย์ที่สุดเจ้าได้เผชิญหน้ากับหัวใจตัวเองอย่างแท้จริงเฮ้ยนั่นมันเรื่องอะไรกันทำไมผู้กล้ามอร์ตันถึงได้ยอมรับว่าจอมมารเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกันล่ะใช่นี่มันเป็นการทรยศต่อเหล่าวีรบุรุษมันยังสมควรถูกเรียกว่าเป็นนักรบอยู่อีกหรือยังไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันขัดขวางการร่ายคาถาของหมอนี่แล้วอย่างชัดเจนมันสามารถทำได้ยังไงเรื่องนี้มีเพียงแค่ฉันกับจอมมารที่รู้แกนี่มันแทบเป็นไปไม่ได้อย่าบอกนะว่าแกคือตูมว้า เอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมอตันตกต่ำถึงขั้นกับบูชาจอมมารเลยเหรอวิญญาณนักรบของแกสมควรถูกทำลายในตอนนี้และคุณสมบัติในการเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ของแกจะถูกถอนแบบถาวรในตอนนี้การทดสอบความซื่อสัตย์ได้สิ้นสุดลงแล้วคนที่สอบผ่านจะได้ไปบทต่อไปบทความกล้าหาญในด่านที่สองเดินแบบหล่อเท่เลยตึกๆคนต่อมาหัวหน้าผู้คุมการทดสอบความกล้าหาญนักรบหญิงฟิออน่าป้ายชื่อฟิออน่านั่นคือนักรบภาพลวงตาในตำนานเหรอเธอมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ภาพลวงตาเพื่อล่อลวงจิตใจผู้คนได้จริงๆสินะหู ดูหุ่นของเธอนี่สิคงไม่ใช่แค่เวทมนต์อย่างเดียวแล้วล่ะที่สามารถลวงตาได้อะช่างหน้าไม่อายเสียจริง <laughs> นี่หล่อนกำลังพูดถึงตัวเองหรือยังไงกันเอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยังจ๊ะการทดสอบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะอีสัตว์กูขนลุกกับเสียงตัวเองว้าวสมแล้วที่กับเป็นนักพาพราบลวงตาโอ้ยถึงแม้ว่าจะกลายเป็นรูปปั้นไปแล้วแต่ก็ยังสวยเหลือเกินเบิ่มเบิ่มคือลือกูเซนเซอร์ <laughs> สะใจจริงๆทำไมฉันถึงไม่เห็นความงามของเธอเลยล่ะเนี่ยแกมาจอมันชาติชั่วไร้หัวใจเย็นชาคนตูดงอกไอ้สารเลวขี้กากมารังแกเด็กหรือว่าจริงๆแล้วฉันเนี่ยเป็นคนไร้หัวใจอย่างที่ไบรอันมันพูดไว้จริงๆในโลกภาพลวงตาที่ฉันสร้างขึ้นพวกเจ้าจะได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเจ้าหวาดกลัวที่สุดในใจมีเพียงแค่การชนะมันเท่านั้นพวกเจ้าจึงจะสามารถผ่านการทดสอบได้แต่ว่าในโลกภาพลวงตาพวกเจ้าจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้หรอกนะฮะอะไรนะใช้เวทมนต์ไม่ได้หรอ เออแล้วจะสู้ได้ยังไงล่ะเนี่ยแบบนี้ก็เข้าทางฉันเลยล่ะการต่อสู้ด้วยกายภาพเนี่ยมันแจ่มกว่าชัดๆพวกเราต้องเจอกับอะไรกันแน่ใช้เวทมนต์ไม่ได้หรอเราจะพึ่งเพียงแค่ความกล้าหาญอย่างเดียวหรือไงการทดสอบความกล้าหาญเริ่มได้จงให้ดอกไม้พวกนี้นำทางพวกเจ้าสู่โลกแห่งภาพลวงตาสุดแสนจะวิเศษเถอะนะโอ้ นี่มันกลีบดอกไม้เออไม่ใช่กลีบหมีหรอกหาสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดเหรออืม <laughs> เกรงว่ามันจะไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะหวานเจี๊ยบเอ๋เพราะว่าการอบรมสั่งสอนตั้งแต่เด็กสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่หวาดกลัวนั้นมักจะอยู่ที่สุดอยู่ภายในจิตใต้สำนึกหลายๆคนที่หวาดกลัวกันก็คือจอมมารเบลมอน เฮ้ไม่นะจอมมารอย่าฆ่าผมเลยครับไม่จอมมารจะทำอะไรฉันนะไม่จอมมารจะฆ่าฉันช่วยด้วยช่วยด้วยแต่สำหรับบางคนแล้วมันก็แตกต่างกันออกไปนิวฟนิวฟอะไรกันทำไมถึงเป็นเจ้าล่ะเนี่ย ไรเซเบอร์ โรสตานาอย่าดิ้นรนโดยไร้ความหมายอีกเลยโรสตานาเจ้าจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ไม่ฉันจะต้องเอาชนะเธอให้ได้อืม อืมคุณหนูอลิสตื่นแล้วหรอคะในฐานะที่ฉันเป็นผู้สืบทอดของสุดยอดผู้กล้าแอเรียโรเซ่ฉันได้รับการปกป้องมาตั้งแต่เด็กจนฉันไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยถ้าเกิดจะให้ฉันต้องพูดแล้วก็ฉันมีคนที่ฉันเกลียดอยู่เอาเสื้อผ้ามาฉันจะใส่ คุณหนูคะในฐานะที่ท่านนั้นเป็นทายาทของท่านแอเรียท่านไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้เองหรอกนะคะปล่อยให้เป็นหน้าที่กับพวกเราก็พอฉันอยากจะแปรงฟันคุณหนูคะในฐานะที่ท่านนั้นเป็นทายาทของท่านแอเรียท่านไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองปล่อยให้เป็นพวกเราช่วยแปรงฟันให้ท่านเถอะค่ะฉันอยากจะเข้าห้องน้ำปังคุณหนูอลิสคะในฐานะที่ท่านนั้นเป็นทายาทของท่านแอเรียท่านไม่จำเป็นจะต้องทำหุบปากฉันจะทำเองโว้ยผู้คนมากมายต่างพูดกันว่าการได้เป็นทายาทของแอเรียที่ได้รับเกียรติยศเช่นนี้เป็นสิ่งที่โชคดีเหลือเกินโอ้ยคุณหนูอลิสครับในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดของท่านแอเรียคุณหนูควรไว้ซึ่งความสง่างามที่เหมาะสมกับตัวเองไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับการต่อสู้ด้วยเวทมนต์สิ้นสุดลงแค่นี้เถอะครับจากนี้ไปผมจะสอนวิธีที่ทำให้คุณหนูสง่างามยิ่งขึ้นไปอีกไม่ฉันไม่ต้องการฉันขออีกรอบนั้นลอยต่อให้คุณหนูจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางเหนือกว่าท่านแอเรียได้หรอกครับเธอคือผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แอเรีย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 ทั้งชีวิตของฉันจะต้องอยู่ภายใต้เงาของท่านย่าแอเรียได้ยังไงกันนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะเหรอคือความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดภายในใจของเธอคุณย่าแอเรียถ้าเกิดเธอไม่อยากจะถูกผูกมัดด้วยเงาของฉันเธอก็จำเป็นที่จะต้องเอาชนะฉันให้ได้เอาชนะท่านเหรอคะเอาสิชนะฉันเลยไม่ใช่ว่าเธออยากจะเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่กว่าฉันเหรอใช่แล้วเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายนี้จะมาหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะลุยแล้วนะ <laughs> สะบัดตูมโอ้ เออล่วงยังหมาเออถึงแม้ว่าฉันอยากจะเอาชนะท่านแต่ตอนนี้ฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยอลิสรู้หรือเปล่าว่าการจะเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นไม่ใช่เวทมนต์หรอกนะฮะเนี่ยนั่นมันฟู ในที่สุดพอใส่แว่นอันนี้แล้วก็สามารถมองทะลุภาพเวทมนต์ลวงตาของเวเฟออนนาได้จริงๆจากนี้ไปแกเตรียมตัวที่จะถูกกำจัดได้เลยไอ้เผ่าปีศาจแวกแวกแวกเสียงบรรยากาศแบบเรียลไทม์โอ้โหสบายจังเลยอ่ะอันนี้คือเสียงพากย์ของเต่านะเว้ยไม่นะลูกโป่งของฉันโอ้ลูกมันลอยไปแล้วล่ะลูกกลับบ้านดีกว่านะลูก อาจิมจิมเย่ลูกโป่งของผมขอบคุณนะครับพี่ชายเออจำไว้ดีๆแล้ววันหลังจะได้ปล่อยมือเด็ดขาด <laughs> ขอบคุณจริงๆนะคะฮะจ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 อมานจอมานเหรอแม่เฮ้ยนี่มันจอมานเบลมอนนี่นะเฮ้ยจอมานมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะทุกคนรีบหนีเร็วเข้าว้า แต่เดเดเด เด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  ในโลกใบนี้มีแต่คนอื่นที่หวาดกลัวฉัน แล้วฉันมีอะไรที่ทำให้ผู้คนต้องหวาดกลัวกันนะ <laughs> พวกเจ้าทำไมถึงเลือกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อกันนะ เป็นอะไรไปล่ะ ลืมความกลัวที่ตัวเองเคยมีไปแล้วหรือยังไง เธอคือ ขอฉันส่องดูหน่อยนะ โอ้โห บัมบัมคือลือฮะ อาเลียเหรอ นายไม่กลัวว่านายนั้นจะถูกผนึกอีกครั้งหรือไง จะใช้เวทมนต์คู่ยินและหยางอีกหรือยังไงกัน ใช่แล้ว เวทมนต์คู่ยินและหยาง เป็นเวทมนต์พิเศษที่อยู่นอกเหนือจากเวทมนต์ธาตุทั้งสี่ และมันก็สามารถสร้างพลังในการโจมตีได้อย่างมหาศาล หรือแม้แต่กระทั่งควบคุมพลังที่ล้นเกินไปให้กลับสู่สภาพเดิม และยังสามารถผนึกพลังทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย แต่เงื่อนไขการใช้งานมันนั้นไม่ง่ายเลยสักนิด อ่า ฉันรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว เพื่อสนองความปรารถนาที่ลึกที่สุดภายในใจอีกฝ่าย ถ้าอย่างนั้นนายยังคงจำความปรารถนาที่ลึกที่สุดภายในใจของตัวเองในตอนนั้นได้หรือเปล่าล่ะ ห้าสิบปีที่แล้ว ณ ปราสาทจอมมารเจ็ดวันแล้วนะ นี่เจ้ายังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ <laughs> ในที่สุดข้าก็ทนมาได้เจ็ดวันเต็มแล้วฮะเจ้าหมายความว่ายังไง ตลอดเจ็ดวันนี้ข้าได้ขยายความกลัวในใจของเจ้าให้ถึงขีดสุดแล้วยังไงล่ะ <laughs> น่าขันความกลัวเลยพันปีมาแล้ว ฉันยังไม่เคยได้สัมผัสเลยว่า ความกลัวมันคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเจ้ากล้าเอาฉันเข้าไปใกล้ๆไหมล่ะ ถ้าทางสติของเจ้าจะเลอะเลือนไปแล้วนะผู้กล้า ถ้าเกิดเจ้าเข้าใกล้ข้าแล้วมันจะทำไม ไหน ตอนนี้ข้าเอาเจ้ามาใกล้กับข้าแล้ว มันจะทำไม งั้นเจ้าก็ลองดูนี่สิ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ มึงดันไปโชว์ตรงนั้น กูเลยอย่างชอบเลย นี่คือหัวใจของกุสเดนิที่สะท้อนถึงความปรารถนาเหรอทำไมมนุษย์ถึงได้มีหัวใจนี้ได้ ความกลัวของคนทั่วไปมาจากจิตใจที่อ่อนแอ แต่ความกลัวของเจ้ามาจากความปรารถนา ยิ่งปรารถนามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลัวว่ามันจะไม่เป็นจริงมากเท่านั้น นี่คือความกลัวของฉันตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา ความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจเจ้า ไม่ใช่การหยุดการต่อสู้หรอกหรือ ฉันกลัว ฉันกลัวว่าทุกอย่างจะวนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด กลัวว่าทุกอย่างจะไม่มีจุดจบ กลัวว่าจะพิสูจน์ทุกอย่างไม่ได้ กลัวว่าการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจจะกลายเป็นความจริงที่เชื่อความเต็มใจ และสิ่งที่ฉันกลัวนี้ก็คือสิ่งที่ฉันปรารถนาให้มันหยุดมากที่สุด ให้ฉันเติมเต็มความปรารถนาของนายเถอะ ให้มันจบลงที่ฉันทุกอย่างทุกสิ่งจะได้จบเสียทีนี่ไม่ <laughs> อีนี่มันร้ายนะ <laughs> จอมมารกูตั้งตัวไม่ทันหรอกเออไอ้นี่มันหนุ่มซิงพลังฉันมันกำลังสลายไปแล้วแย่แล้วสิธาตุเวทมนต์ที่ไม่รู้จักนี่มันคืออะไรนั่นคือวิชาหยินและหยางวิถีแห่งการบำเพ็ญคู่ของฉันเองกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้เจ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นจอมมารที่ไร้ความกลัวอยู่หรือเปล่าหรือจะให้พูดอีกอย่างก็คือความกลัวที่ไม่ได้เจอมานานแสนนานนี้เจ้าจะเอาชนะมันได้ไหมเอ๊ะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดคุณย่าอาเรียสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นสุดยอดวีรบุรุษมันคืออะไรกันแน่ อะไรกันจบแค่นี้เหรอถ้าแบบนั้นก็ถือว่าจบภาพมายาได้แล้วสินะหนูน่ะไม่มีทางยอมแพ้มับรับได้ทุ่มเลยเออเอ็งเอ็งถ้าเกิดคิดจะก้าวข้ามฉันแต่กลับหวาดกลัวเพียงเพราะความแข็งแกร่งของฉันแล้วล่ะก็ไม่ว่าสุดท้ายจะยอมแพ้หรือไม่ยอมมันก็ไร้ความหมายใช่แล้วคนที่หนูกลัวน่ะคือคุณงั้นให้ฉันดูหน่อยสิว่าความกลัวของเธอมันจะลึกซึ้งแค่ไหนเสียบแม่โอ้โหเซนเซอร์เซนเซอร์ <laughs> เซนเซอร์เลยกูอีกแล้วนอกจากภาพมึงล่อแหลมแล้วฉากการต่อสู้ของมึงก็โหดด้วย <laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมตัวกูในอดีตถึงไม่ทำเรื่องนี้ต่อเสี่ยงมากการก้าวข้ามคุณเพื่อเป็นสุดยอดวีรบุรุษมันคือเป้าหมายของฉันแต่ฉันดันเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งการเป็นสุดยอดวีรบุรุษไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งเหมือนคุณหรอกแต่ต้องหาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะปกป้องให้เจอต่างหากโอ้โอ เธอโตขึ้นแล้วสินะอลิสคุณย่าหนูไม่กลัวคุณแล้วค่ะเออนี่คือนี่ก็คือสิ่งที่เธอต้องการเพื่อจะเป็นยอดวีรบุรุษจงหามันให้เจอนะอลิสหาหัวใจของกุดเดนิให้เจอหัวใจกุดเดนิก็จะเป็นหัวใจที่สามารถมองความปรารถนาของคนอื่นได้ที่มันใช้กับจอมมารนะครับเพื่อใครจะมาได้นะชื่อมันจำยากก็เลยอธิบายให้ฟังเออแล้วหัวใจของกุดเดนิมันคืออะไรอลิสในที่สุดเธอก็ตื่นแล้วฉันเป็นห่วงแทบตายแน่เออทุกคนผ่านหมดแล้วเหรอไม่หรอกไม่ได้ผ่านกันทุกคนหรอกก็ยังเหลืออีกแค่ไม่กี่คนนะนะเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วไอ้เจ้าปีศาจน้อยเนี่ยก็ยังไม่ตื่นอีกไม่ใช่แค่เขาสักหน่อยยังมีอีกคนหาเธอยังคงอยู่ในภาพลวงตาอยู่เลยฆ่ามันฆ่าฆ่าไอ้จอมมารเบลมอนไอ้เด็กปีศาจที่น่าอับอายตายอ้า เออโอ้ ให้ตายสินี่ก็หมื่นปีแล้วการลงโทษยังไม่จบอีกเหรอทำไมถึงหยุดทุกอย่างนี้ไม่ได้นั่นก็เพราะว่าการลงโทษไม่มีที่สิ้นสุดมันคือชะตากรรมของนายในฐานะจอมมารแม้ว่าจะผ่านไปหมื่นปีแสนปีต่อให้นายจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นายก็หนีไม่พ้นวัฏจักรนี้มีเพียงแค่การฝึกฝนเวทมนต์คู่หยินและหยางเท่านั้นที่สามารถยุติทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้อ้ามันเป็นไปไม่ได้นี่มันคืออะไร มันก็แค่ภาพลวงตาที่เธอหลอกให้ฉันใช้เวทมนต์ฝึกคู่ยินละยังยังไม่เชื่ออีกเหรองั้นก็ดูต่อไปฆ่ามันถ้าจอมมารไม่ตายวัฏจักรนี้ก็ไม่จบฆ่ามันฆ่ามันฉันไม่เชื่อหรอกการลงโทษที่มากกว่านี้ก็ไม่สามารถทำให้ฉันคนนี้รู้สึกแค้นได้ไม่มีใครที่สามารถชนะฉันได้ฉันคือจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้เปียงเปียงเออกูเชื่อแล้วมึงโหดจริงข้าคือจอมมารเบลมอนข้าจะทำการลงโทษพวกเจ้าถึงแม้ว่าจะเป็นหมื่นปีแสนปีหรือจนโลกนี้สลายไป นั่นมันอะไรกันฮะเว้ย ไม่ใช่อ๋ออ๋อไม่ได้มีภาคอย่างนี้แล้วตกใจตกใจโอ้ยแสงที่อยู่ข้างหน้านั่นคือทางออกของภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ <laughs> ต้องใช่แน่ๆหัวใจกุดกุดตะเด้นตะเด้นอะไรนั่นน่ะมันก็เหมือนตะเกียบที่หักง่ายเท่านั้นแหละในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ฉันกลัวฟิง กูตากูแทบบอดณห้องที่เงียบสงบฮะนี่ฉันคือร่างมนุษย์ภาพลวงตาจบลงแล้วงั้นเหรอแต่ทำไมฉันถึงอยู่ในห้องเรียนล่ะเนี่ยดึงดึงเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้ไซส์ประมาณนี้เจ้าคือคนต่างเผ่าที่โกงการทดสอบก่อนหน้านี้เทเลซ่าสินะในที่สุดแกก็มาแล้วไอ้เผ่าปีศาจเดี๋ยวก่อนต่อให้ตื่นจากภาพลวงตาแล้วฉันก็ยังคงอยู่ในวังอิงหลิงวังแห่งผู้กล้าไม่ควรจะเป็นห้องเรียนสิฉันยังอยู่ในภาพลวงตาแหมรู้ไวจริงเชียวนะถูกต้องสถานที่ที่เจ้าอยู่ในตอนนี้คือภาพลวงตาที่ฉันสร้างขึ้นมาใหม่และแกจะต้องตายอยู่ที่นี่ข้ากับเจ้าเราไม่ได้มีความแค้นต่อกันใครที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าฟิวโอ้ยไม่คุยไม่จามันตบกูเลยเป็นแค่เผ่าปีศาจกระจอกกระจอกแกไม่มีสิทธิ์มาตั้งคำถามกับฉันแหม อารมณ์ร้อนจังเลยนะทำไมหรือว่าเป็นคนที่ฉันไม่ควรจะถามกันล่ะยังจะกล้าถามอีกเหรอเพี้ยโอ้ยตบเอาตบเอาเลยแปลกมากไม่เพียงแค่ว่าเธอจะสามารถสร้างภาพลวงตาได้แต่เธอยังสามารถใช้เวทมนต์ได้อีกด้วยบททดสอบในความซื่อสัตย์ก่อนหน้านี้เธอก็ใช้เวทมนต์โกงจนผ่านไปได้และดูเหมือนว่าครั้งนี้เธอเองก็จะโกงเหมือนกันเอ้ยเธอที่สุดยอดจริงเลยนะในการหาวิธีการโกงบางทีการโกงของเธออาจจะเป็นกุญแจในการออกจากภาพลวงตาก็ได้ <laughs> ชิชาเชเดี๋ยวก่อนนะสภาพแวดล้อมที่นี่มันเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแต่ทำไมบนแว่นตาของเธอถึงได้มีแสงสีฟ้าไม่กูไม่มีสปอนเซอร์เข้าช่องไอ้เหี้ยไม่มีขายแว่นทุกคนนั้นต่างมีชะตาของตัวเองและการตายที่นี่ก็เป็นชะตากรรมของแกไม่ผิดแน่ต้องเป็นแว่นตาของเธอแสงสีฟ้านั้นคือการสะท้อนเวทมนต์ฉันจำเป็นต้องถอดมันออกแต่ในตอนนี้ฉันไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้การเข้าใกล้นั้นอันตรายเกินไปการที่ฉันจะสามารถสร้างโอกาสได้ก็มีแต่จะต้องเข้าใกล้เธอเท่านั้นเป็นแค่เผ่าปีศาจกระโปกกระโปกแกไม่มีสิทธิ์มาตั้งคำถามกับฉันอ่าฮะ ฉันคิดวิธีออกแล้ว เธอปกป้องคนคนนั้นขนาดนี้ อย่าบอกนะว่า เธอกับเขาที่ไม่สามารถพูดได้ตุ้มโอ๊ยถ้าเกิดแกกล้าพูดอีกคำเดียวฉันจะฉีกปากแกเสีย <laughs> ตรงตามที่ฉันต้องการเลยล่ะแจ๊ะแจ๊ะเอ้ยไม่ใช่ Come on baby ถ้าเธอแน่จริง ก็เข้ามาฉีกปากฉันเลยเซ่มือลักนิวสวรรค์โอ้ยแล้วก็ท่ามันชื่อเฮียอะไรไม่รู้แหละมันเป็นท่าดูดเข้าไปหา นึกถึงเพนเลย แกท้าทายฉันเหรอ ไม่ดูสภาพตัวเองเลยนะ เวทมนต์ก็ยังใช้ไม่ได้ ฉันจะทำการฉีกปากเน่าๆของแกเดี๋ยวนี้แหละฮี โปกเฮบบัตแว่นตกเลยเอออันนี้คือวังวีรชน ร่างของน้องตัวจริงเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเออเออยังนิ่งทำไมในตอนนี้เศษเสี้ยวของดอกไม้ยังคงอยู่บนหัวของเธอเออเทเลซ่าภารกิจที่ฉันมอบหมายให้กับเธอสำเร็จแล้วใช่หรือไม่ขอโทษค่ะฉันทำภารกิจล้มเหลวคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือคนที่ปลูกฝังความกลัวที่ลึกที่สุดของเทเลซ่านี่เองพี่ชายของอลิสอโดนิสขอโทษค่ะท่านประธานเทเลซ่าไม่ตั้งใจให้โอกาสเทเลซ่าอีกครั้งเถอะนะคะทำไมเทเลซ่าถึงได้กลัวอโดนิสขนาดนั้นกันมันอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ทางหน้าที่ในสถาบันหรือเปล่าไม่เธอไม่มีโอกาสอีกแล้วทท่านประธานได้เวลาทำตามสัญญาที่เราทั้งสองมีต่อกันแล้วล่ะสัญญาเหรอนี่เหลือแค่สามนาทีแล้วทำไมไอ้โง่นี่ถึงยังไม่ยอมตื่นอีกเราต้องหาวิธีช่วยแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นใช้จูบของเผ่าสัตว์ป่าปลุกหมอนี่ดีไหมอ่ะ <laughs> ฉันขอเตือนด้วยความหวังดีการบังคับให้ตื่นอาจจะทำให้ผู้เข้าสอบกลายเป็นคนที่พิการทางสมองได้นิ้วออกห่างจากหมอนั่นเดี๋ยวนี้นะแมวอ้าวมึงเป็นแมวเหรอผลกระทบของเวทมนต์เริ่มรุนแรงมากขึ้นแล้วถ้าเกิดเทเรซ่าไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้มันก็จะทำให้ฉันไม่สามารถเลื่อนขั้นโอ้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากน่าดูฉันจะต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนฉันก็แค่พึ่งกุญแจที่สามารถใช้โกงในสถานที่แบบนี้ได้ซวบเข้าให้แว่นตายังไงล่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสักนิดเดียวเดียวนะทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยฉันน่าจะใช้ไอ้นี่ออกไปด้านนอกได้แล้วไม่ใช่เหรอสัญญาแห่งการจำยอมทำงานฮะอย่างนั้นสินะความกลัวของเทเลซ่ามาจากเวทมนต์สัญญานี่เองไม่มีทางเลือกแล้วล่ะดูเหมือนว่าจะต้องจัดการสิ่งสิ่งนี้ก่อนท่านอโดนิสเทเรซ่ายินดีรับโทษแต่โดยดีค่ะอีสัตว์บทลิเกมากในฐานะที่ฉันเป็นจอมมารแล้วการยกเลิกสัญญานี้มันง่ายมากเหมือนกับการดีดนิ้วฉันขอประกาศการทำสัญญาเป็นการโมฆะอาจารย์ฟู ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะกลับสู่ปกติแล้ว ทีนี้ฉันคงจะออกจากภาพลวงตานี้ได้สักทีหนึ่งเทเลซ่าขอให้ท่านลงโทษ โอ้ยให้ตายเถอะทำไมเธอถึงยังปัญญาอ่อนอยู่เนี่ย เทเลซ่าน่ะรักท่านอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ ท่านอโดดิส เฮ้อได้เวลาทำตามสัญญาของเราแล้วเฮ้ยให้ตายเถอะ ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงกันนะ เงื่อนไขของการทำสัญญานั่น มันอยู่บนพื้นฐานของความเต็มใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรกับเทเลซ่า จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็ยินยอมหมดเลย สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือท่านจะไม่พอใจในตัวของฉันแม้แต่นิดเดียว อืมอืมกูฟังอยู่ ดังนั้นกุญแจในการยกเลิกสัญญาไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์แต่คือหัวใจของเทเลซ่าที่ยอมจำนนอย่างต่ำต้อย เพราะความรักข้างเดียวสินะ งามไส้ เธอจะเริ่มมันอีกแล้ว ฉันจะต้องหยุดเธอให้ได้ นี่ตั้งสติหน่อยอีหอยหลอด ความรักที่ไม่เท่าเทียมแบบนี้ มันจะเรียกความรักได้ยังไงวะ แกน่ะ ไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าความรักมันคืออะไร เออเออ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่เข้าใจจริง ๆ นั่นแหละนะ ถ้าเกิดฉันต้องการจะทำลายความหวาดกลัวของเธอ ฉันก็คงจะต้องกำจัดความหลงใหลที่เธอมีต่ออโดดิส เทเลซ่าเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะนั่งรอความตายไว้ น้ำแข็งพลังนี่มันอะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตุ้ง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 ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง ห้ามยุ่ง สั้นๆ อย่าเสือกอะไรกัน ในโลกมิติแห่งภาพลวงตานี่ มันมีกฎแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ การทำสัญญากับท่านอโดดิส มันคือสิ่งที่ทำให้เทเลซ่ามีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ แย่แล้วสิ เวลาชักจะไม่พอแล้ว และดูเหมือนว่าคนที่จะต้องแก้ปัญหานี้ก็คือคนที่เป็นต้นเรื่อง ทางเดียวที่ฉันต้องทำคือการคืนแว่นตาให้กับเธอ เพื่อให้เธอตื่นจากภาพลวงตาแห่งความหวาดกลัวได้อย่างสมบูรณ์